ละครสั้น FC เรื่องคนใจบาปขอมานานแล้วครับพี่ ก็คือช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาเราต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย โอ๊ยทำงานส่งอาจารย์ ตอนไหนมันจะเสร็จเนี่ย คอมก็รุ่นเก่าแล้วนะ ปิ้งปิ้งเอ๊ะ นั่นมัน ไลน์ใครมาน่ะวิ เกือบลืมไปเลย วันนี้มีนัดกับเพื่อนเอาไว้ เดี๋ยวไปขอตังค์คุณพ่อดีกว่า คุณพ่อคะ มีอะไรเหรอเมแกน หนูขอตังค์หน่อยค่ะ เอาไปกี่บาทนะ หนูขอ1,000 บาทนะพ่อ ฮะ 1,000 บาท พ่อไม่มีขนาดนั้นหรอกลูก งั้นเอาไป20 บาทนะลูก พ่อมีแค่นี้แหละ ฮะ แค่20นะคุณพ่อ มันจะซื้ออะไรได้คะ20 บาทเนี่ย มันไม่ใช่ตอนสมัยแต่ก่อนแล้วนะคะ ที่จะมาซื้ออะไรก็ได้ เนี่ย20 บาท ซื้อขนมแค่ห่อเดียว2ห่อ มันก็หมดแล้วอะ หนูต้องการ1,000พ่อไม่มีหรอกลูกเว้ย เสียเวลา เฮ้ย เอารถคันนี้ไปนั่นแหละ รุ่นเก่าอายเพื่อนพอดี ถึงแล้ว ร้านอาหารคาเฟ่ โอ้ย มาแล้วมาแล้วแก ฉันมาแล้วเนี่ย ทำไมมาช้าล่ะจ๊ะเนี่ย ฉันรอเกือบชั่วโมงเลยนะ เฮ้ย แกก็ดูสิ รถรุ่นเก่า จะให้มันขี่แรงได้ไงน่ะ แกก็คิดดูสิ เฮ้ย ฉันรู้แล้วนะ แกจะกินอะไรไหม ฉันไม่กินหรอก ทำไมล่ะ อย่าบอกนะ ว่าไม่ได้ตังมา ก็ใช่อะดิ พอฉันน่ะมีแค่20 บาทซื้ออะไรไม่ได้หรอกเว้ย <laughs> แกฉันมีอะไรจะมาอวดด้วย มีอะไรหรอ ก็ iPhone 14 Pro Max ไงล่ะ <laughs> บ้านแกคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกมั้ง บ้านฉันแค่ iPhone 14 Pro Max ก็เป็นเศษตังเล็กๆน้อยๆแล้วแหละ โอ้ย ก็ฉันไม่ได้รวยเหมือนแกน่ะ ฉันจะมีตังไปซื้อ iPhone 14 Pro Max เหมือนแกได้ด้วยเหรอ แกก็คิดไปนะ เฮ้ย แกเนี่ย ก็ปากจัดเหมือนเดิมเลยนะ โอ้ย ดูตัวเองก่อนเถอะ มาแกไม่ต้องทะเลาะกันมาก มาไปสวนสนุกกันเถอะ โอเคโอเค เฮ้ยฉันขี้เกียจขับรถแล้วว่ะ เมแกนแกขับแทนฉันได้ไหมโอ๊ยแกจะให้ฉันขับรถเหรอฉันขับไม่ค่อยเป็นหรอกนะ ไม่เป็นไรหรอกขับไปเลย ชนอะไรนู่นนั่นนี่ไม่เสียหายหรอกนะโอ๊ย แกไม่น่าพูดเลยนะเห็นไหมชนเลย โอ๊ยแค่ชนบุบแค่นี้นิดเดียว โอ๊ย แค่เนี้ยโซไม่เท่าไหร่หรอกแค่ประมาณล้านโยน่ะฮะ ล้านโยเลยเหรอเนี่ยโอ้โห โคตรเยอะเลยอ่ะแก เฮ้ยก็ใช่สิ ชนอีกแล้วเหรอแต่ก็ไม่เป็นไรฉันจะได้ใช้ตังค์นิดๆหน่อยๆฉันชอบเรื่องใช้ตังค์มาแกเดี๋ยวเราไปเล่นอะไรสนุกสนุกกันโอ้โห น่าหวาดเสียวมากเลยนะเนี่ยว้าววิวสวยมากเลยเนี่ย เมแกนเธออาสาขับรถเพราะดูจากสภาพแล้วเพราะเพื่อนของเธอเมามากโอ๊ยแก อย่าขี่ชนดิ นี่ถึงบ้านฉันแล้วบ๊ายบายนะแกบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า อ้าวฉันเพิ่งนึกออกว่าตัวเองลืมรถไว้ ที่ร้านคาเฟ่เฮ้ย รีบเอารถก่อนดีกว่าเดี๋ยวพ่อก็ว่าเอา ถึงบ้านแล้วเอ๊ะทำไมไฟรถมันเปิดเองได้เนี่ยเฮ้ยก็ช่างมันเถอะ รีบเข้าบ้านก่อนดีกว่า เมแกนลูกเมแกนกลับบ้านแล้วเหรอเนี่ย ทำไมกลับดึกค่ำแบบนี้เนี่ยนี่มันตอนกลางคืนแล้วนะ ไปเที่ยวที่ไหนมา เฮ้ยพ่อก็อย่ามายุ่งเรื่องของหนูสิคะ หนูกลับมาดึกหรือกลับมาตอนเช้ามันก็เรื่องของหนู เดี๋ยวนี้หัดเถียงพ่อแล้วเหรอเฮ้ยก็เรื่องของหนูสิคะเฮ้ยหงุดหงิด เข้านอนเลยดีกว่าไม่ต้องเปลี่ยนชุดแล้ว เอกเอกเอก เมแกนลูกเมแกนตื่นก่อนเมแกนเมแกนลูก โอ้ย เมอะไรหรอกเขาคุณพ่อโอ้ย เมแกนลูกเมแกนดูข่าวนี้ก่อนเมแกน ข่าวอะไรอีกล่ะคะคุณพ่อเนี่ย ฮะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉัน วันบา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 วันนี้มีข่าวน่าสลดสดเสร็จ เนื่องจากมีคนเมาแล้วขับ มีผู้เสียชีวิต ทั้งหมด3 รายนะจ๊ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ห้ามเมาแล้วครับ นั่นมัน จุ๋มจิ๋มตุ๊บปั๊บป๊อปแปะนี่นา ไม่นะ ตอนกลางคืนฉันยังเห็นพวกเขาอยู่เลยโอ้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราไม่สามารถมองเห็นอนาคต เมาแล้วขับมันไม่ดีนะคะเพื่อนๆ เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานอไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ช่วงละครสนุกสนุกของเจ๊กิ่ง Channel เมื่อฉันไปนอนบ้านเพื่อน เมื่อเพื่อนมาคลี่บ้านฉัน เมื่อฉันอ้วกใส่โต๊ะเพื่อน เมื่อฉันขี้เกียจไปโรงเรียน เมื่อฉันปวดคลี่ตอนทำงาน เมื่อฉันท้องเสียที่โรงเรียน เกม VS กดติดตามตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เลือกไปที่ทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย